สวัสดีจ้า พายุเข้าพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่มาแต่เช้าเลย ลมแฮงตึงตึงมาเลยจ้ะ เสียงอึ่งฮ้อง ตอนนี้ก็สิกำลังเอี้ยน ก็บ่เอี้ยนดอกจ้ะ ก็ตกปล่อยๆ คือเก่า ตกลมมาแบบตึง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 เลยจ้ะ มันก็กำลังตกเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ชุ่มฉ่ำเนาะค่ะเนาะ ย้านอย่างเดียวป้าย้านลม อย่างอื่นก็บ่ย้านดอกจ้ะ ย้านลม หมาแมวก็นอนกัน เปิดช่องรถเนาะค่ะเนาะ เสียงอึ่งฮ้องเนาะค่ะเนาะ เสียงอึ่งร้อง ตกแฮงคักแฮงแน่ โอ้ย ลม <laughs> มา ตกแปะแปะแปะนะคะเนาะ แฮงเติบเนาะจ้ะ ก็บ่ทันเอียนดีดอกจ้ะ แต่ป้าถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มันแฮงคัก ต้นไม้ ดอกไม้ล้มมาเนี่ยนะ ยังว่าแฮงแฮง ลมมื้อเช้ามาแต่เช้าเลยค่ะ ตกตอนเช้านะคะเนาะ ตกตอนเช้า ก็จะเป็นน้ำฝนนะคะเนาะ น้ำฝนเต็มอ่างตลอดจ้ะ เสียงอึ่งฮ้องได้ยินบ่จ๊ะ เสียงอึ่งฮ้อง แฮงคักแฮงแน่ฝน บังกล้องบังมือ โอเคนะจ๊ะ ให้เบิ่ง เป็นยังมา ตกแฮงคักแฮงแน่ คันบ่ลมก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ ป้าใส่ยังไงย้านลม ฝนมา มาแต่ฝนก็สิบ่ค่อยย้านเนาะจ้ะ คันมาทั้งลมทั้งฝนแฮงๆ ก็ย้านย้าน นี่นะคะ ต้นกล้วยต้นไม้ก็เป็นงามนะจ๊ะเนาะ จ้ะ โอเคนะคะ